Hej hej Nitsayas Kanal วันนี้จะไปขายขวดค่ะเพื่อนๆ เยอะเลยเนี่ย อันนี้คือไม่ได้เก็บนะคะ ขวดที่สามีเขาดื่มเบียร์น้ำโค้กนะคะ แล้วก็เพื่อนมาเที่ยวหาที่บ้านเขาก็ซื้อน้ำอัดอารมณ์มาเราก็เก็บไว้นะคะ อันนี้แค่เดือนเดียวนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะขายได้กี่บาทกัน อ๋อ แล้วมีอีก นี่นะคะก็จะได้ทั้งหมด 94 โครน กดตรงนี้เลยค่ะ บิลก็จะออกมาเราก็เอาไปแลกเป็นเงินนะคะ
สอง
นี่นะคะขายได้แล้วนะคะ ก็จะได้เงินทั้งหมดอยู่ที่ 94 โครนเนอร์อันนี้เหรียญ 20 นะคะ 1 2 3 4 80 อันนี้เหรียญ 10 นะคะ เป็นอย่างนี้ 90 อันนี้ก็จะเป็นเหรียญบาทนะคะ 94 ตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาท 334 บาทค่ะ เอาไปหยอดออมสินเนาะ หลังจากที่เราขายขวดกันแล้วนะคะ เราก็มาปั่นจักรยานเล่นค่ะ นี่นะคะต้นมะนาวที่นิดบอกว่านิดจะขายเมื่อ 2-3 วันก่อนที่นิดลงคลิปวิดีโอนะคะ ที่บอกว่านิดจะลองทำดูจะลองโพสต์ขาย มีคนเข้ามาดูเยอะมากนะคะ แต่ว่ามีคนสนใจอยู่ที่1คนนะคะ ตกลงราคากันแล้วนะคะ ก็เขาขอลดเนาะ <laughs> ว่าแล้วเขาต้องลดฉะนั้นเราจะต้องตั้งราคาไว้ก่อนค่ะ อยู่ที่200หรือว่า250เลยก็ว่าไปค่ะเขาจะซื้อให้ต้นละ100นะคะ100โครนก็โอเคค่ะ ถือว่าได้กำไรนะคะ100แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะขายได้เนาะต้นเล็กๆ เพราะว่าต้นไม่ใหญ่แต่ว่าถ้าต้นใหญ่ที่นี่ที่มันมีลูกแล้วนะคะเขาจะขายกันอยู่ที่500หรือว่าประมาณ390 490ก็แล้วแต่ช่วงนะคะ เนี่ยต้นเท่านี้นะคะ นิดปลูกไว้ประมาณปีครึ่ง ก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างนะคะ แต่พอหน้าร้อนเราก็จะใส่ปุ๋ยเนาะ มันก็จะแตกใบสวย ไปแล้วนะคะ 2 ต้นได้ 200 ค่ะ แล้วก็วันนี้ไปขายขวดนะคะ ได้อยู่ที่ 94 โครน ก็ได้รวมทั้งหมดเป็น 294 นะคะ จะลองเก็บดูว่าปีนี้จะได้เงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหยอดกระปุกออมสินไว้ ก็เริ่มที่จริงก็เริ่มเก็บมาเยอะค่ะ ปีหนึ่งก็เหมือนขายขวดก็ได้ไม่เยอะนะคะ ก็ขวดที่เรากินนี่แหละ แต่ว่าเราก็เก็บไว้เป็นบางส่วนเนาะ ปีที่แล้วนิดขายไปเก็บผลไม้ป่าขาย ก็ทำงานไปด้วยนะคะ ช่วงพาร์ทไทม์ ไม่ได้เรียนเนาะ เรียนโรงเรียนหยุดก็ไปหางานพาร์ทไทม์ทำ แล้วก็มันทำงานเป็นชั่วโมงเนาะ วันหนึ่งบางทีเขาอาจให้ทำ 3 ชั่วโมง ให้ทำ 5 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็ปั่นจักรยานไปเก็บผลไม้ป่านะคะ นิดขายพวกราสเบอร์รี่ ก็โพสต์ขายใน Facebook อย่างเงี้ยแหละค่ะ ใครสนใจเขาก็สั่งซื้อ ไม่สนใจเราก็เอามาทำแยมเนาะ เราไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ก็ถือว่ามันผลตอบรับดี เดี๋ยวปีนี้นิดก็จะมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพราะว่านิดจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ แล้วก็มีการดีลกับเขาไว้แล้วค่ะว่า เดี๋ยวปีหน้าฉันจะมาขายให้เธอใหม่นะคะ หรือไม่งั้นเราก็ส่ง message ไปหาเขาเนาะ ว่าเราเก็บได้เท่านี้ คุณต้องการไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำทำไปค่ะ มีโอกาสก็หาหาไปเนาะ ดีกว่าอยู่เฉยๆ เบื่อค่ะ ปีที่แล้วก็ได้ประมาณ 10,000 โครน เพราะว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง สามีก็ช่วยเก็บบ้างนะคะ แต่เขาส่วนมากเขาก็ไม่ได้ช่วยเยอะ เพราะว่าเขาทำงานเนาะ เขาก็เหนื่อย จะชวนไปอย่างเงี้ย อีตัวผึ้งตัวอะไรต่อยอย่างเงี้ย เขาก็บ่นเนาะ เดี๋ยวปีนี้เราจะมานับยอดกันอีกที ประมาณหน้าผลไม้หมดนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะได้เงินกันกี่บาทนะคะ